ณที่นี่ณปี 36 นะครับ ปีนี้ก็จะ33 ปีกับไทยประกันชีวิตครับ ก็รู้สึกดีใจที่กลับมาบ้านเก่านะครับ ผมพร้อมที่จะร่วมงานกับท่านนะครับ ให้การสนับสนุนท่านนะครับ ตามแนวทางของพี่หมูวันชัยนะครับ พี่ชายผมนะครับ ที่ท่านได้สร้างมานะครับ ผมจะเดินดำเนินการตามนั้นนะครับ แล้วก็เราเป็นหลังบ้านเนาะท่านคือแม่ทัพ ผมคือหลังบ้านและทีมงานของผมจะสนับสนุนท่านทุกท่านให้ประสบความสำเร็จนะครับ ครับฝากตัวอีกรอบนึงนะครับ ผมสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกรอบค่ะ
ครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญ ผู้จัดการฝ่ายขยายงานส่วนภูมิภาค 121 ครับ คุณกัญญวีภูหมื่นครับ ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับสมุอาร์มครับ
ขอตากล้อง
กล้องกล้องนี่ใส่เด้อกล้อง
ตากล้องตากล้องตากล้อง